ดูดูแม่จ๋าดูดูแม่จ๋าน่ะเขาเป็นน้องใหญ่กว่าโอ้ยบอบุญบอบุญกลัวน้องแล้ว
โอ้ โห เออ
บอบุญกลัวน้อง
เป็นพี่กลัวน้อง
จะพากลัวแล้วนะคะ
กลัวกลัวน้องน้องไม่ใช่กลัวพี่บ่
หันก้นทำไมนะหันก้นทำไม
ฮะ ไม่ใช่กลัวพี่
เจอกันหน่อยโอ้บอบุญเอา
นั่นนั่น
โอ้ยบอบุญลบเลย
เอา เอาวันนี้
อ้าว
โอ้หนีเขาแล้ว เนี่ย
ไหนไหนเอาบอบุญ เอาบอบุญอ่า อ่าเร็วเร็วอ่าวัดไซกันหน่อย โอ้บอบุญ เอาบอบุญกลัวเอาบอบุญเร็ว
ถอย
บอบุญ
เอา
อาพี่ลุงฟ้าทำมาเล่นด้วย
เออ เออ
กินแต่กล้วยโอ้ยหันก้นเลยทำไมอย่างนั้นเนี่ย
มานี่เร็วมานี่เร็ว เออเออเออมาเร็ว
เร็ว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 
กลัวบ่กลัว
โอ้
กลัวกลัวพี่บ่
โอ้ยหลบแล้วเนาะ
เออ
เอา
เอา เอาเจอกันหน่อยเร็ว
ไหนไหน
เอาเอาเอาหน้าหน่อย
มาเร็วมาเร็ว
เอามาเร็ว
มือมือกี้กี้น้องกี้เต้ากี้ต้องต้องไหนกี่เนาะ เร็วเร็วกินกล้วยแล้ว
เอาวัดไซกันหน่อยโอ้ดวงใจอ่าสูงกว่าเยอะ
โอ้เนาะกินแต่โอน
ใจสูงกว่าเยอะ
เอา
หนากว่าเยอะเลยนะ
เออ
เออ ดูดูแม่จ๋าดูดูแม่จ๋าน่ะเขาเป็นน้อง
โอ้ไขมัน ชัดเลย
เอา
ใหญ่กว่าโอ้ยบอบุญบอบุญกลัวน้องแล้ว
เออเป็นพี่กลัวน้อง
บอบุญกลัวน้อง จะพากลัวแล้วนะคะ
กลัวกลัวน้องน้องไม่ใช่กลัวพี่บ่
หันก้นทำไมนะหันก้นทำไม
ฮะ ไม่ใช่กลัวพี่วะดิ
ดวงใจเขาเป็นพี่แล้ว
หันก้นทำไมนะ อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอย่างนี้นี่ เอาแล้ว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 
ไหนไหนไหน้
โอ รอจากน้องสุยะรอจากน้องสุยะ
เอามานี่เร็ว โอ
มาเล่นมันเด็กมาเล่นมัน้
มานี่เร็ว
บอบุญบอบุญก็จัดมันเด็ก
บอบุญวันเด็กเร็ว
ถอย
วันเด็กวันเด็ก
เจอกันแบบบังเอิญ
อะไรอย่างนี้
หาเพื่อน
นะคะ
เด็กเจอกันหน่อย
มานี่กี่โมง เออกินก็ได้
นี่นี่
เนี่ยถอย
ดิกินก็ได้ดิ
มา
นี่
ถอยเนี่ย
นี่
ถอย
เอ็งคลายไหน
ถอย
ไม่ใช่เนาะ
นี่
ถอยเนี่ย
หนูจะเป็นอะไร ไอ้หนูจะกินมั้ง
ไม่ได้กิน เดินสำรวจ
มาแล้ว
เดี๋ยวจะ
เอาเจอกันหน่อยโอ้บอบุญเอา
นั่นนั่น
โอ้ยบอบุญลบเลย
เอา เอาวันนี้
อ้าว
โอ้หนีเขาแล้ว
เป็นเพื่อนกันได้ไหมนี่
เพื่อนกันตัวเนาะ
ดีกัน
ทำไมอย่างงี้กลัวค่ะ